อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับผมขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับเริ่มต้นที่ สิบ บาทนะครับผมสามารถทำเงินฟรีได้จริงแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะมีเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจากการตอบคำถามนะครับผมขั้นต่ำในการถอนเงินเนี่ยถอนได้ที่ สิบ บาทนะครับสามารถถอนได้สูงสุดถึง เจ็ดร้อย บาทเลยนะครับทำเงินแบบไหนอย่างไรฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูทีละขั้นตอนได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android นะให้เราเขียนชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้ค้นหาแบบนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะพอเรากดค้นหาเสร็จนะครับถ้าเจอรูปแอปแบบนี้เหมือนกันเนี่ยให้เรากดติดตั้งได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครค้นหาไม่เจอกดลิงก์ด้านล่างได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยเฉพาะมือถือ Android เท่านั้นนะครับอ่าโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาในส่วนของตัวแอปนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมสามารถดูได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ในส่วนของวิธีการสมัครนะครับสามารถดูได้ตั้งแต่คลิปแรกนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรถอนเงินอย่างไรนะครับดูได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับในส่วนของเมนูของแอปนี้นะครับมีทั้งหมดสามเมนูด้านล่างนะครับมีบ้านงานและก็ผมนะครับแอปนี้ใช้งานไม่ยากนะครับเป็นการตอบคำถามทั่วไปนะครับแอปนี้เล่นง่ายนะครับผมซึ่งคำถามเนี่ยเขาจะมีหัวข้อขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็เป็น choice นะครับให้เราเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับคำตอบถ้าเราไม่รู้เราสามารถตอบมั่วได้เลยนะครับผมตอบมั่วได้เลยเพราะว่ามันก็เป็นคำถามทั่วไปเนาะทั่วโลกนะครับซึ่งบางข้อเราก็ไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับในหน้าแรกตรงนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็จะมีการตอบคำถามนะครับตามที่หัวข้อคลิปเลยนะครับระดับ สิบเจ็ด นะครับผมตรงนี้จะมีการตอบคำถามเนาะถ้าเราตอบถึงกล่องของขวัญเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับเราก็มาอ่านหัวข้อนะครับว่าเขาถามอะไรนะครับถ้าเราไม่รู้เราก็เดามั่วไปเลยนะครับนี่ผมเดามั่วเลยนะครับเราก็ตอบให้ครบห้าข้อนะครับใครเป็นผู้คิดค้นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเดามั่วไปเลยนะครับในส่วนของตับห่านเอามาจากส่วนใดของตับนะครับอ่ะก็ตอบไปเนาะเดาๆไปเลยนะครับกระต่ายมีหูยาวเป็นพิเศษเพื่ออะไรนะครับอ่ะเราก็เลือกไปนะครับผมอันไหนที่เราไม่รู้เราก็เดาเดาไปก่อนนะครับอันนี้ตอบจนครบห้าข้อแล้วนะพอตอบเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นระดับแบบนี้นะครับอัตราที่ถูกต้องก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอีกครั้งแล้วกันเนาะเราก็ได้รับคะแนนเหรียญทองมาแบบนี้เลยนะครับสามสิบเหรียญทองอันนี้คือคะแนนที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับอันนี้เราก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอบแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับเล่นตอบคำถามไปเรื่อยๆนะครับเก็บคะแนนสะสมไปเรื่อยๆได้เลยนะครับต่อมาด้านล่างตรงนี้นะครับผมมีช่องทางการทำคะแนนเพิ่มเติมนะครับสี่ช่องทางนะครับอันแรกนะครับเป็นการลุ้นโชคจากการหมุนวงล้อนะครับการหมุนวงล้อเนี่ยเป็นการหมุนได้แค่สิบครั้งต่อวันนะครับเราจะได้รับเหรียญทองก็อยู่ที่การหมุนนะว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นการสุ่มนะครับตรงนี้เนี่ยผมได้รับมาที่ เจ็ จ็ดสิบหก เหรียญทองนะครับเรากดเข้าใจแล้วก็ได้หรือว่ากดกากบาทปิดเลยก็ได้นะวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับในการหมุนวงล้อง่ายๆเลยนะครับเราก็กดหมุนวงล้อแค่นี้ในการรับคะแนนฟรีนะครับต่อมาอันที่สองนะครับบัตรขูดนะครับบัตรขูดเนี่ยเล่นได้อ่าสิบครั้งเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถลุ้นรับจำนวนเพชรเพิ่มได้นะเพชรตรงนี้ถ้าเราเจออ่ารูปนวมนะครับหกชิ้นนะครับหกอันเนาะเราจะได้รับเพชรแต่ถ้าเราไม่เจอเราสามารถรับคะแนนฟรีได้ตามจำนวนที่เขากำหนดวิธีการเล่นนะครับขูดบัตรแบบนี้เลยนะครับโอ้โหขาดอันเดียวนะทุกคนจะได้เพชรสิบเพชรนะผมเจอนวมห้าอันนะครับรับเหรียญทองที่เก้าสิบเหรียญทองเราสามารถรับรางวัลคูณสองได้ด้วยนะนะครับประมาณนี้ในส่วนของการเล่นนะครับเล่นไม่ยากขูดบัตรแค่นี้เลยขูดบัตรให้ครบตามจำนวนนะครับอ่ะประมาณนี้ลองเล่นดูนะครับผมเล่นไม่ยากนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของ Slot Machine นะครับตรงนี้เพื่อนๆน่าจะเคยเล่นอยู่แล้วนะเพราะว่าหลายๆแอปมีเหมือนกันนะครับการหมุนสล็อตตรงนี้นะครับหมุนได้ฟรีนะครับเป็นการรับคะแนนนะครับผมอ่าสิบครั้งต่อวันนะครับในการเล่นนะครับอ่าได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดแค่นี้เลยง่ายๆนะครับผมประมาณนี้ต่อไปนะครับการผูกขาดนะครับที่เป็นลูกเต๋าตรงนี้นะครับสำหรับลูกเต๋าเนี่ยจะเป็นเกมการทอยลูกเต๋านะครับเหมือนกับเกมเศรษฐีทั่วไปนะครับเพียงแค่เราทอยเต๋าแล้วก็เดินจำตามจำนวนนะครับทอยได้ทั้งหมดสิบครั้งนะครับผมผมทอยไปครั้งแรกนะครับได้มาที่สองร้อยเหรียญทองนะครับรับรางวัลเหรียญทองคูณสองได้ด้วยนะนะครับแล้วก็กดทอยไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมเล่นง่ายๆนะครับตกตรงไหนเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเนาะถ้าตกที่ว่างเราจะไม่ได้นะประมาณนี้ในส่วนของการเล่นทอยเต่านะครับก็เพื่อนๆนะครับลองเข้ามาเล่นดูนะครับเป็นการตอบคำถามง่ายๆนะครับผมตอบไปโดยที่ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับก็กดตอบไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมก็ตอบมั่วๆเลยนะอ่าประมาณนี้ในการตอบนะครับขึ้นมาระดับที่สิบเก้าแล้วนะต่อมาเมนูที่สองนะครับสำหรับเมนูที่สองตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเพิ่มนะครับรวมไปถึงการเช็คอินในแต่ละวันนะครับถ้าเรากดเช็คอินเนี่ยก็จะได้รับคะแนนถึงหกร้อยเหรียญทองเลยรับรางวัลมากขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อย เหรียญทองได้นะครับจากการดู ad โฆษณาถ้าเราเช็คอินแบบต่อเนื่องทุกวันนะครับเราจะได้รับเหรียญทองถึง หกหมื่น เหรียญทองเลยนะครับเราสามารถกดเช็คอินได้ต่อวันนะครับตามนี้ต่อมานะครับผมสะสมโชคและรับเงินสดสองร้อยห้าสิบอันนี้เป็นสองร้อยห้าสิบบาทเนาะแล้วก็กดเพื่อรวบรวมนะครับสามครั้งนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการหาในส่วนของพลังงานนะครับที่เป็นสีเหลืองนะพลังงานตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขีดให้ดูนะครับอันนี้นะครับผมก็คือหนึ่งร้อยนะฮะในการหมุนวงล้อเนี่ยเราจะได้รับสิทธิ์นะครับในการหมุนเพียงแค่สามครั้งเท่านั้นนะครับเวลานับถอยหลังอีกอีกแค่ห้าชั่วโมงเท่านั้นเนาะในการหมุนวงล้อนะครับแล้วก็กดโกนะครับเพื่อที่จะทำการหมุนวงล้อได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมได้รับมาที่สิบพลังงานสีเหลืองนะครับถ้าเราเก็บพลังงานจนครบหนึ่งร้อยนะด้านล่างตรงนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันจะต้องรับสิทธิ์นะครับจากการเชิญเพื่อนหรือว่าชวนเพื่อนด้วยนะครับจะได้รับสิทธิ์ในการหมุนวงล้อเพิ่มนะครับแต่ถ้าใครไม่แนะนำหรือว่าไม่เชิญเพื่อนตรงนี้จะไม่สามารถทำจนจบภารกิจได้นะครับดูวิดีโอนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของหนึ่งร้อยเหรียญทองนะครับรับเหรียญทองโดยการชวนเพื่อนนะครับอ่ะกดเรียกร้องไปอันนี้ใครที่แนะนำเพื่อนนะครับสามารถมากดรับเหรียญทองเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะแล้วก็ชวนเพื่อนเพื่อรับเพชรนะครับกดเรียกร้องไปเนาะใครที่เชิญเพื่อนอย่าลืมกดรับเหรียญทองของตัวเองด้วยนะครับสอบผ่านนะครับโดยการตอบคำถามนะครับยี่ ยี่สิบ ครั้งนะครับ อันนี้ผมตอบไปแค่ สอง ครั้งเนาะต้องตอบให้ครบนะครับ บัตรขูดนะครับผมทำให้ครบนะ วาดนะครับก็คือทำให้ครบตามจำนวนนะครับ การผูกขาดนะครับ slot machine นะครับรับเหรียญทองจากการแนะนำเพื่อนนะครับ หนึ่งแสนเหรียญทองนะครับ เราสามารถไปเชิญได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมีเหรียญทองมากขึ้น อยากได้คะแนนมากขึ้น อยากถอนเงินเร็วขึ้นเนี่ยต้องแนะนำเพื่อนด้วยนะครับ การแนะนำเพื่อนตรงนี้ทำได้ทุกคนนะครับ อยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองนะครับ ว่าจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับ ซึ่งการแนะนำเนี่ยเราแนะนำได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับได้หมดทุกช่องทางนะครับ อยู่ที่ความสามารถและก็การนำเสนอของเพื่อนๆเองนะครับ ว่าจะแนะนำด้วยวิธีไหนเนาะรับคะแนนถึง หนึ่งแสนคะแนนต่อ หนึ่ง คนเลยนะครับ กดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้นำไปโพสต์ไปแชร์ต่อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมนะเราจะได้รับเพชรด้วยนะ ถ้าเราเชิญเพื่อนนะครับ ห้าสิบ เพชรเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้รับคะแนนนะครับกรอก ไอ ดี คำเชิญตรงนี้ได้นะ เพื่อที่จะรับคะแนน แปดพัน เหรียญทองเลยนะครับ ถ้ามี ไอ ดี ของเพื่อนนะครับ แนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีดูที่รหัสโค้ดด้านซ้ายมือนะครับ เจ็ดสองสองสอง นะครับ ห้าหกห้าศูนย์ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะกรอกได้หนึ่งครั้งนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูที่การถอนเงินนะครับ กดมาที่ผมนะครับ แล้วก็กดไปที่คะแนนของเรานะสำหรับการถอนเงินนะครับ ก็เป็นช่องทาง True Money Wallet ช่องทางเดียวเลยนะครับ ในการถอนเงินเริ่มต้นที่ สิบ บาทนะครับ ถอนเงินได้สูงสุดถึง เจ็ดร้อย บาทนะครับผมไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องมีคะแนนเหรียญทองครบตามจำนวนนะครับ ถึงจะถอนเงินขั้นต่ำได้อยู่ที่ สิบ บาทนะครับ สิบ บาทเนี่ยใช้คะแนนเหรียญทองอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น เหรียญทองนะครับ บวก หกร้อย เพชรเนาะ ถ้าเราจะถอนเงิน หนึ่งร้อย บาท เราจะต้องมีสามล้านสองแสนนะครับ ถึงจะทำการถอนเงิน หนึ่งร้อย บาทได้นะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับ ดูที่คะแนนก่อนนะครับ ดูคะแนนเป็นหลักนะ ดูคะแนนแล้วก็ดูยอดเงินของเราเป็นหลักนะครับ ถ้ามันครบตามจำนวนที่เขากำหนดเนี่ยก็คือเราแลกได้เลยนะครับ ดูให้มันตรงกันนะครับ อันนี้สามล้านสองเราก็ต้องมีตรงนี้สามล้านสองนะครับ ถึงจะทำการแลกได้นะนี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการแลกเงินให้ดูนะครับ ผมจะเลือกเป็น สิบ บาทแล้วกันเนาะขั้นต่ำนะครับ กดเข้าไปแล้วก็กดยืนยันการถอนนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ให้เรากรอกเบอร์ wallet ได้เลยนะครับ หรือว่าบัญชี wallet ของเรานะครับ กรอกลงในช่องนี้ให้ถูกต้องนะครับ สิบ ตัวนะ อย่ากรอกผิดนะครับ แล้วก็กดถอนเงินได้เลย โอเคนะครับ ผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประวัติการถอนเงินด้านบนขวามือตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ตรงนี้นะครับก็อยู่ระหว่างกำลังโอนนะครับ เรากำลังตรวจสอบยอดเงินที่เราถอนไปเนาะในส่วนของ True Money Wallet นะครับ รอการตรวจสอบนะครับ ถ้าได้รับเงินแล้วเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปแจ้งให้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ